ก้าวไกลนะครับเจอศึกหนักก่อนส่งท้ายปีศาลรัฐธรรมนูญเปิดห้องไต่สวนคดีแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองล้มร้างการปกครองก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมสองห้าหกเนี่ยนะครับก็ศาลนะครับรัฐธรรมนูญได้มีการไต่สวนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองที่มีการไปร้องเรื่องของการที่ไปหาเสียงเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่การร้องครั้งนี้ยังไงก็แล้วแต่ว่านะครับยังไม่ถึงกับการยุบพรรคแต่บอกว่าให้หยุดการปฏิบัติหน้าที่แต่ก็ต้องดูว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าสั่งให้ไปหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ยจะมีคนไปร้องกกตต่อหรือไปร้องอะไรต่อหรือไปร้องศาลรัฐธรรมนูญต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูกันแต่ที่แน่ๆก็คืองานนี้นะครับก้าวไกลก็ต้องเตรียมตัวนะครับที่จะนะไปพิสูจน์ในชั้นศาลเอาเตรียมข้อมูลไปทุกอย่างก็เห็นได้ข่าวว่านะครับส่งคุณพิธาริมเจริญรัตน์เข้าไปในเรื่องของการที่ไป เรื่องเรื่องของเรื่องนี้นะครับซึ่งคุณพิธาเองก็มาเรื่องของหุ้นสื่อแล้วนะครับแล้วก็นี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับก้าวไกลก็ต้องบอกว่าตอนนี้ก้าวไกลนะครับเตรียมส่งท้ายปีนะครับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเปิดห้องไต่สวนคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ไต่สวนคดีนะครับแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองล้มร้างการปกครอง คริสต์มาสเดือดศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเปิดห้องไต่สวนคดีก้าวไกลแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองล้มร้างการปกครองเผยเรียกพยานปากเอกสองคนให้ถ้อยคำพรรคส้มโคม่านะครับผู้ร้องบอกมั่นใจมากหลังเห็นข้อมูลหลายหน่วยงานราชการส่งถึงศาลสนับสนุนข้อกล่าวหายี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานจากศาลรัฐธรรมนูญว่าในวันจันทร์ที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะเปิดห้องพิจารณาคดีเพื่อไต่สวนคำร้องคดีล้มล้างการปกครองหรือคดีที่นายธีรยุทธสุวรรณเกตยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตราสี่สิบเก้า ว่าการกระทำของนายพิธาริมเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่หนึ่งและพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่สองที่เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่จุดๆๆพศที่จุดๆๆเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองโดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้งและยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิ์หรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ ด้านนายธีรยุทธ์เนี่ยผู้ร้องคดีดังกล่าวเปิดเผยว่าจะเดินทางไปศาลรัฐธรรมนูญเพื่อรับฟังการให้ถ้อยคำของพยานที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกมาโดยทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ได้เรียกให้ตนขึ้นให้ ถ้อยคำแต่อย่างใดรวมทั้งเท่าที่ทราบศาลก็ไม่ได้เรียกให้แกนนำของพรรคก้าวไกลทั้งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกลในฐานะผู้ถูกร้องที่หนึ่งรวมถึงนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนปัจจุบัน ขึ้นให้ถ้อยคำด้วยโดยทราบเบื้องต้นว่าศาลรัฐธรรมนูญได้เรียกพยานที่อยู่ในบัญชีรายชื่อพยานบุคคลที่พรรคก้าวไกลยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญจำนวนสองคนขึ้นให้ปากคำเท่านั้น นายธีรยุทธ์กล่าวถึงความเชื่อมั่นในการสู้คดีล้มล้างการปกครองดังกล่าวว่ามั่นใจในคำร้องเพราะก่อนหน้านี้เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาทางศาลรัฐธรรมนูญได้อนุญาตให้เข้าไปตรวจสำนวนที่ยื่นต่อศาลโดยเท่าที่ดูข้อมูลก็มีข้อมูลที่ทางศาลรัฐธรรมนูญเรียกข้อมูลมาจากหน่วยงานราชการซึ่ง ส่งมาให้พิจารณาในสำนวนคำร้องโดยเท่าที่ดูข้อมูลพบว่าหลายหน่วยงานที่ส่งไปให้ศาลออกมาแนวทางสนับสนุนคำร้องที่ผมยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรก็ตามศาลจะวินิจฉัยมาอย่างไรก็อยู่ที่อำนาจในการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ คำร้องกรณีดังกล่าว เป็นเรื่องของการให้ศาลวินิจฉัยว่าเห็นควรให้พรรคก้าวไกลหยุดรณรงค์หาเสียงหรือการรณรงค์ให้ยกเลิกการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองได้หรือไม่ หรือหากยังคงปล่อยให้มีการเสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมหรือร่าง ร่างยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองจนมีการนำร่างดังกล่าวเข้าสู่การพิจารณาของสภาได้ก็จะทำให้ อาจเกิดการก้าวล่วงต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยที่ตอนเสนอร่างแก้ไขเข้าสภาแล้วทางสภามีการพิจารณา ทางสมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวเวลาเขาอภิปรายเขาก็จะใช้เอกสิทธิ์คุ้มครองเวลาอภิปรายเรื่องนี้รวมถึงยังคุ้มครองถึงคนที่จะนำข้อมูล รวมถึงยังคุ้มครองถึงคนที่จะนำข้อความการอภิปรายดังกล่าวไปเผยแพร่ต่อด้วย ที่อาจจะมีผลกระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์คำร้องคดีนี้จึงเป็นการขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้พรรคก้าวไกลยุติการเคลื่อนไหวในเรื่องของการแก้ไขหรือยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนายธีรยุทธ์กล่าวเมื่อถามว่าผลการวินิจฉัยคดีดังกล่าวหากสุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าให้พรรคก้าวไกลยุติการเคลื่อนไหวหรือดำเนินการใดๆเกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองผลที่จะตามมาจะเป็นอย่างไรจะมีการไปยื่นคำร้องให้ยุบพรรคก้าวไกลต่อไปหรือไม่นายธีรยุทธ์กล่าวว่า เรื่องดังกล่าวโดยตามขั้นตอนก็เป็นหน้าที่โดยตรงของคณะกรรมการการเลือกตั้งอยู่แล้วโดยไม่จำเป็นจะต้องมีผู้ใดต้องไปยื่นที่ให้กกต.ดำเนินการเพราะกกต.มีหน้าที่โดยตรงในการสอดส่องดูการหาเสียงของพรรคการเมืองเพราะเลขาธิการกกต.ก็เป็นนายทะเบียนพรรคการเมืองโดยตำแหน่งทำให้เขาต้องทำหน้าที่ดังกล่าวตามปกติ รายงานข่าวจากศาลรัฐธรรมนูญแจ้งว่าสำหรับพยานบุคคลที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกมาให้ถ้อยคำในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวานี้เป็นพยานที่เป็นนักกฎหมายที่พรรคก้าวไกลเสนอบัญชีรายชื่อพยานไปให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยมีรายงานว่าพรรคก้าวไกลเสนอบัญชีรายชื่อพยานไปทุกปากและหลังจากการไต่สวนเสร็จสิ้นลงก็คาดว่าในเวลา สิบสองนาฬิกาทางศาลรัฐธรรมนูญ จะประกาศกำหนดวันนัดประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพื่อลงมติและอ่านคำวินิจฉัยคดีดังกล่าวทันที โดยคาดว่าอาจจะนัดช่วงสิ้นเดือนมกราคม สองห้าหกเจ็ด หรือไม่เกินสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ที่จะเป็นการนัดต่อจากคดีหุ้นสื่อ ไอทีวี ของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ศาลไต่สวนเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาเสร็จสิ้นแล้วศาลก็นัดอ่านคำวินิจฉัย ยี่สิบสี่ มกราคม สองห้าหกเจ็ด สำหรับคำร้องคดีดังกล่าวหากศาลรัฐธรรมนูญยกคำร้องก็ถือว่ายุติแต่ถ้าหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้พรรคก้าวไกลยุติการเคลื่อนไหวทุกอย่างในเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อาจทำให้มีบางฝ่ายนะครับเคลื่อนไหวไปยื่นเรื่องต่อนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนของพรรคการเมืองเพื่อให้กกต.ยื่นคำร้องเอาผิดนายพิธาและพรรคก้าวไกลต่อศาลรัฐธรรมนูญมาตราตามมาตรา เก้าสิบสอง วงเล็บสอง ของพรบพรรคการเมืองที่บัญญัติเอาไว้ว่า หากพรรคการเมืองใดกระทำอันอันเกิดเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองให้กกต.ยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคและเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคก็ต้องรอดูนะครับว่าวันที่ ยี่สิบห้า นะครับก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับก็ทางศาลรัฐธรรมนูญมีการนัดนะครับตรวจพยานนัดฟังคำของพยานแล้วศาลก็คงจะหลังจากที่ตรวจฟังพยานเสร็จก็คงจะนัดนะครับฟังคำวินิจฉัยก็ต้องรอดูนะครับว่าการที่เอากฎหมายนะครับไปทำการหาเสียงโดยเฉพาะกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยนะครับที่ไปหาเสียงว่าจะทำแก้แก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดจะทำเรื่องของการแก้ไขนะครับเรื่องของกฎหมายไม่สามารถที่จะเอาไปเป็นการหาเสียงได้หรือเรื่องของการแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ไม่สามารถแก้ไขได้เลยเนี่ยก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงเพราะตามที่เราทราบข้อมูลนะครับตามข้อมูลต่างๆว่าวันนี้นะครับเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆมันมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับเพื่อให้ทันยุคทันสมัยหรือการแก้ไขเพื่อให้มันดีขึ้นเนี่ยมันสามารถทำได้ทำได้อยู่แล้วแต่เรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง มันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนและเป็นเรื่องของแนวคิดของแต่ละคนที่มุมมองที่มันต่างกันนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับ พระองค์ท่านนะครับพระมหากษัตริย์ต้องยกเอาไว้เหนืออยู่แล้วเหนือสิ่งที่เรียกว่าเหนือการเมืองเหนือทุกอย่างอยู่แล้วนะครับแต่ก็คืออันหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็คือกฎหมายตัวหนึ่งนะครับที่เอาไว้ปกป้องนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งแน่นอนครับยังไงกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วเพราะคนปกติธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยกฎหมายหมิ่นประมาทยังมีเลยแล้วกฎหมายสำหรับพระองค์ท่านพระมหากษัตริย์จะไม่มีได้ไงยังไงก็ต้องมีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับว่าการที่จะมีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นเนี่ยมันสามารถทำได้ไหมหรือว่ามันไม่สามารถที่จะไปแตะต้องได้เลยมันไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรได้เลยเพราะต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาก็มีการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปแล้วนะครับแต่ครั้งนี้นะครับการที่มาเสนอเพื่อจะทำการแก้ไขเนี่ยจะทำได้หรือไม่ได้ก็คงต้องรอฟังศาลรัฐธรรมนูญเพราะศาลรัฐธรรมนูญจะเป็นผู้วินิจฉัยว่านะครับการที่จะแก้ไขนะครับ มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะทำได้หรือไม่ได้หรือสุดท้ายแล้วนะครับเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่สามารถพูดถึงได้เลยก็ต้องฟังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นไงก็คงต้องติดตามครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ